พามาส่อง fujitel T แปดแปด ที่เพิ่งออกใหม่ วอซิมไซส์เล็กพกพาง่ายสุดๆ แถมมีโปรดีๆมาบอกด้วย จะบอกว่ารุ่นนี้สามารถสร้างกลุ่มได้สูงถึง ห้าสิบ กลุ่ม จะสมาชิกแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะอยู่กลุ่มใครกลุ่มมันไปเลย
เสียงดังมากเลยค่ะทุกคน
ใช้วอซิมแล้วหมดปัญหาคลื่นแทรกคลื่นรบกวนไปเลย แถมคนนอกก็เข้ามาไม่ได้ด้วย มีฟังก์ชัน Group Call Private Call สามารถโทรส่วนตัวได้โดยที่สมาชิกคนอื่นในกลุ่มก็ไม่ได้ยิน ได้ feel โทรไลน์ไปอีก two in one เวอร์และรุ่นนี้มีฟังก์ชันโหมด เอส โอ เอส ไว้ส่งข้อความให้ช่วยเหลือแบบเร่งด่วน ต่อให้คนกำลังคุยกันเยอะๆ กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวทุกคนต้องหยุดฟังเราก่อน รองรับ สอง ซิม ฟรีเซิร์ฟเวอร์ตลอดชีพ และที่สำคัญ โปรโมชั่นซื้อตอนนี้แถมฟรีซิมไว้ใช้งาน หนึ่ง ปี ซื้อไปพร้อมใช้งานทันทีค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถให้ทาง Richwave ทำใบเสนอราคาออกใบกำกับภาษีได้ และรับชำระผ่านบัตรเครดิตค่ะ หรืออยากมาลองเครื่องปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่หน้าร้านก่อนได้ ร้านเราตั้งอยู่ที่สนามบินน้ำติดถนนใหญ่ หรือ search ว่า Richwave Communication ได้เลยค่ะ Richwave เรายินดีให้บริการทุกท่านค่ะ